สองผัวเมียหนุ่มสาวที่เพิ่งจะผูกข้อต่อแขนอยู่กินร่วมกันมาไม่ถึงปี มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ด้วยกันทั้งคู่ แม้ว่าสองผัวเมียจะอายุยังน้อย แต่ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการเข้าป่าล่าสัตว์นั้นไม่ได้น้อยไปด้วย แม้ว่าทั้งคู่จะยังไม่มีทายาทแต่ก็ตั้งใจช่วยกันทำมาหากินเก็บหอมรอมริบจากการนำเนื้อสัตว์และชิ้นส่วนต่างๆออกไปขายในตัวเมืองทำให้ทิดมนและนัดดาวผู้เป็นเมียเลี้ยงดูพ่อแม่ของทั้งสองฝั่งได้อย่างไม่ยากลำบาก อาวุธปืนคู่กายของทั้งคู่ก็สืบทอดมาจากพ่อของตนเอง ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นพรานเก่า มีวิชาอาคมติดตัวกันมาบ้าง ตามธรรมดาของพรานทั่วๆไปที่ต้องมีป้องกันตัวเอาไว้บ้าง ผืนป่ากว้างใหญ่ไพศาลกินพื้นที่2 จังหวัดและติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ความลึกลับในผืนป่านั้นมีมานาน ที่เล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโน่นแล้ว ทุกครั้งที่เข้าป่าทั้งทิดมนและนัดดาวไม่เคยพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือมีความเสี่ยงกับภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้น ทั้งๆที่รู้ว่าในผืนป่านั้นมันมีอันตรายนานานับประการ ทุก5 วันที่เข้าป่าล่าสัตว์และนำเอาชิ้นส่วนต่างๆออกไปขายในตัวเมือง ทั้งสองผัวเมียก็จะพากันเข้าป่าอีกครั้ง หลังจากที่นัดดาวจัดเตรียมข้าวห่อเนื้อแห้งใส่ย่ามเรียบร้อยแล้ว สองผัวเมียก็พากันแบกปืนสะพายย่ามแยกกันออกไปพูดคุยกับพ่อแม่ของตนเอง ซึ่งก็มีเรือนอยู่ในละแวกเดียวกันนั่น แล้วก็พากันเดินเคียงคู่ตรงไปที่ป่าท้ายหมู่บ้าน ซึ่งก็จะมีทั้งชาวบ้านที่เป็นพรานและชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่า เดินพูดคุยทักทายกันไปด้วย ก่อนที่จะแยกเข้าป่ากันไปคนละทิศละทาง แต่ช่วงเวลานั้นทุกคนล้วนแต่ต้องระวังตัวกันเป็นอย่างดี เพราะเมื่อ3 เดือนก่อนมีชาวบ้านที่เป็นพรานถูกเสือฆ่าตายอยู่กลางป่าลึก แม้จะนำเอาร่างของพรานที่ตายกลับออกมาได้ เพราะแทบจะเหลือแต่โครงกระดูก หลังจากที่ถูกเสือกัดแทะกินเนื้อหนังเกือบหมด มันทิ้งเอาไว้แต่ร่องรอยเท้าเอาไว้ให้ดูต่างหน้า แต่ไม่เคยมีใครพบเจอกับมันอีกเลยนับตั้งแต่นั้น ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาลากเอาคนไปกินอีกเมื่อไหร่ สองผัวเมียพากันเดินเท้าตรงดิ่งไปที่ป่าตะเคียน ซึ่งอยู่ติดกับโป่งล้างซึ่งก็ยังมีสัตว์เข้าไปหากินอยู่ เรื่องผีป่านางตะเคียนนั้น สองผัวเมียไม่เคยหวาดกลัว ถึงได้เคยพากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ที่โป่งล้างนั่นมาหลายครั้งแล้ว โดยที่ไม่เคยมีพรานคนอื่นกล้าที่จะเข้าไปนั่ง แต่ยังไม่ทันที่จะถึงป่าตะเคียน ก็มีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นมาซะก่อน ตามมาด้วยเสียงร้องคำรามดังลั่นของเสือลายพาดกรสร้างความหวาดกลัวตกใจให้กับสัตว์ป่าอื่นๆที่กำลังหากินอยู่ พากันกระโจนวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง ไม่ต่างกันกับทิดมนและนัดดาวสองผัวเมีย ที่ต้องเร่งฝีเท้าเพื่อจะไปถึงป่าตะเคียนให้ไวที่สุด คิดว่าคงจะมีพรานคนใดคนหนึ่งเจอกับไอ้ลายพาดกรนั่นแล้ว แต่ไม่รู้ว่าสามารถจัดการกับมันได้หรือไม่ หรืออาจจะกลายเป็นเหยื่อให้กับมันไปแล้วก็เป็นได้ ระหว่างที่สองผัวเมียกำลังเร่งฝีเท้าอยู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของสัตว์ป่าวิ่งมาเป็นฝูงเมื่อหันไปมองก็เห็นว่าเป็นหมูป่าเขี้ยวงงเกือบ10 ตัวที่คงจะวิ่งหนีตายจากเสือมาทำให้สองผัวเมียต้องพากันกระโจนหลบวุ่นวายไปหมดแม้ว่าอยู่ในอาการตกใจและหวาดกลัวแต่หมูป่ามันก็ยังมีอันตรายอยู่มากเขี้ยวงงที่แหลมคมของมันสามารถจะฉีกเอาเนื้อหนังของคนออกมาได้ง่ายๆเมื่อฝูงหมูป่าวิ่งตรงหายไปที่ป่าตะเคียนแล้วสองผัวเมียก็รีบสาวเท้าตามไปด้วยเช่นกันทั้งที่สองผัวเมียนั้นก็ชอบที่จะล่าเอาหมูป่าไปขายเพราะชิ้นส่วนของมันไม่ว่าจะเป็นเนื้อหนังเขี้ยวทุกอย่างล้วนแต่มีราคาทั้งหมดแต่ว่าช่วงเวลานี้อย่าคิดที่จะล่าหมูป่าเลยเชียวเพราะว่านั่นมันอาจจะนำเอาอันตรายอันใหญ่หลวงเข้ามาหาตัวเองได้เสียงปืนและเสียงเสือที่ร้องคำรามดังลั่นนั่นเดาไม่ถูกด้วยซ้ำว่ากระสุนปืนที่ยิงออกไปต้องการที่จะฆ่าเสือหรือว่าหมูป่ากันแน่หรือไม่ทั้งพรานและเสือต้องการที่จะล่าหมูป่าฝูงเดียวกันก็อาจจะเป็นได้โดยความบังเอิญที่ต้องรีบเร่งฝีเท้าเพื่อตรงไปที่ป่าตะเคียนโดยเร็วเพราะเกรงว่าไม่เสือกับพรานอาจจะตามล่าหมูป่าฝูงนี้มาด้วยสองผัวเมียอาจกลายเป็นเหยื่อให้กับกระสุนปืนหรือไม่ก็กลายเป็นเหยื่อให้กับเสือแทนเมื่อเข้าไปถึงป่าตะเคียนก็รีบตรงดิ่งไปที่นั่งห้างเดิมของตนเองที่เคยเข้ามานั่งห้างเมื่อเดือนก่อนซึ่งอยู่ในสภาพที่ยังไม่ได้ผุพังและใช้การได้เป็นอย่างดีนั่งห้างซึ่งอยู่บนต้นไม้ใหญ่ริมโป่งล้างสองผัวเมียมองสำรวจไปทั่วทั้งต้นทางและที่โป่งล้างนั่นด้วยว่ามีเสือหรือพรานตามมาหรือไม่ส่วนที่โป่งล้างนั่นก็ยังไม่มีสัตว์ป่าลงมากินสัตว์ป่าคงพากันตกใจเสียงปืนและเสียงเสือที่ร้องคำรามดังลั่นเมื่อครู่ใหญ่ๆเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นที่น่าสนใจสองผัวเมียก็ล้วงเอาข้าวห่อกับเนื้อแห้งออกมานั่งกินเมื่อเรียบร้อยก็นั่งสำรวจเช็คอาวุธปืนของตนเองมีบ้างบางครั้งที่ทิดมนยิงสัตว์ป่าแล้วมันไม่ตายคาที่นัดดาวเลยต้องยิงซ้ำอีกนัดเพื่อจะหยุดไม่ให้มันวิ่งกระโจนหนีไปไกลเพราะกว่าจะถึงรุ่งเช้าออกไปตามหาร่างของสัตว์ป่าที่ยิงได้ก็อาจจะถูกสัตว์ป่าอื่นๆลากไปกินซะก่อนสองผัวเมียได้แต่นั่งรอให้สัตว์ป่าลงมาหากินธรรมชาติของพรานส่วนใหญ่นั้นจะมีความอดทนสูงสามารถนั่งรอกันอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนจนกว่าจะมีสัตว์ป่าโผล่ออกมาให้ยิงสักตัวหนึ่งสองผัวเมียนั่งรอเวลาอยู่แบบนั้นตั้งแต่เที่ยงจนก่อนที่ดวงตะวันจะลับขอบฟ้าหมูป่าฝูงเดิมมันก็ย้อนกลับมาหากินอยู่ที่โป่งล้างนั่นเมื่อมีสัตว์ป่าโผล่เข้ามาให้เห็นก็จำเป็นที่จะต้องรีบยิงเพราะไม่รู้ว่าหากพลาดท่าทั้งคืนจะมีสัตว์ป่าโผล่มาให้ยิงอีกหรือไม่ สองผัวเมียยกปืนเล็งไปที่หมูป่าตัวเต็มวัยเขี้ยวยาวงงทิดมนสับไกปืนเสียงดังสนั่นกระสุนพุ่งเข้าที่หัวของมันหมูป่าวัยฉกรรจ์ทะลึ่งพรวดล้มตึงลงไปกับพื้นแต่จู่ๆมันก็ลุกพรวดพราดขึ้นมาเตรียมจะกระโจนหนีนัดดาวจึงต้องยิงซ้ำเข้าไปอีกนัดแต่ว่ากระสุนพลาดท่าไม่ถูกร่างของมันกระสุนปืนเจาะเข้าไปที่หัวของมันอย่างจังแต่ด้วยความแข็งแรงไม่สามารถทำให้มันตายคาที่ได้และฝูงของมันก็ตกใจวิ่งกระโจนหนีหายไปจนหมดด้วยความรีบร้อนเกรงว่าจะเสียหมูป่าตัวที่ยิงได้ไปเพราะเขี้ยวของมันที่ยาวโง้งออกมาเกือบคืบนั่นถือว่าเป็นเขี้ยวของหมูป่าที่หายากทิดมนรีบสะพายปืนปีนลงไปจากนั่งห้างเพื่อที่จะตามไปลากเอาร่างของหมูป่านั่นกลับมาโดยที่มีนัดดาวถือปืนระวังด้านหลังเอาไว้ให้อยู่บนนั่งห้างทิดมนตามไปจนเจอร่างหมูป่าเขี้ยวยาวงงจากรอยเลือดของมันห่างออกไปจากนั่งห้างราว100 เมตรก็รีบลากเอาหมูป่านั่นกลับมาทางเดิมย้อนกลับมาได้นิดหน่อยก็เห็นนัดดาวเดินเยื้องย่างเข้าไปหาทิดมนจึงร้องเรียกให้รีบมาช่วยกันลากเอาหมูป่านั่นกลับไปไว้ใต้นั่งห้างซะก่อนก่อนที่จะมีเสือโผล่ออกมานัดดาวก็เดินย่องเยื้องย่างเชื่องช้าทำให้ทิดมนต้องเอ่ยปากร้องเรียกให้รีบเข้ามาเร็วๆสายตาของนัดดาวก็จ้องเขม็งไปที่ร่างของหมูป่าสลับกับร่างของทิดมนลักษณะท่าทางเยื้องย่างย่องเท้าอย่างแผ่วเบาทำให้ทิดมนรู้สึกผิดสังเกตทิ้งหมูป่ายกปืนสับไกยิงไปที่ร่างของนัดดาวทันทีกระสุนพุ่งเข้ากลางหน้าอกของนัดดาวจนหงายหลังพึงล้มลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นแต่พริบตาเดียวมันก็ลุกพรวดพลาดพุ่งกระโจนหนีหายไปต่อหน้าต่อตาของทิดมนซึ่งร่างของมันได้กลายเป็นเสือลายพาดกรไปแล้วทิดมนรีบไปคว้าเอาหมูป่าลากกลับไปที่นั่งห้างของตนเองไม่มีอาการตื่นตกใจกับสิ่งที่เห็นเพราะคิดเอาไว้แล้วว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นและเคยได้ยินมามากมายจากปู่ย่าตายายและพ่อของตนเองนัดดาวได้ยินเสียงปืนก็ตกใจไม่รู้ว่ามีอันตรายเกิดขึ้นกับทิดมนหรือไม่รู้สึกร้อนใจเตรียมที่จะปีนลงจากนั่งห้างไปดูแต่ก็หันไปเห็นร่างของทิดมนที่กระเสือกกระสนวิ่งตรงมาใต้นั่งห้างในสภาพที่เลือดแดงฉานเต็มหน้าอกก็เกิดอาการตกใจร้องถามว่าไปโดนอะไรมาเตรียมที่จะกระโจนลงไปด้านล่างเพื่อช่วยผัวแต่ก็รู้สึกเอะใจรีบปีนกลับขึ้นมาบนนั่งห้างดังเดิมมีเสียงของทิดมนที่อยู่ด้านล่างร้องขอความช่วยเหลือนัดดาวมองทอดสายตาไปตามทางที่ทิดมนไล่ตามหมูป่านั่นไปด้วยความมืดที่เริ่มลงมาปกคลุมผืนป่าอย่างรวดเร็วก็เลยทำให้มองเห็นอะไรไม่ชัดมากนักแต่แม้ว่านัดดาวจะเป็นพรานสาวที่มีอายุน้อยก็ไม่ได้ด้อยอะไรเลยกับประสบการณ์และความรู้ของผืนป่าที่ได้รับการสืบทอดต่อๆกันมาจากปู่ย่าตายายและพ่อของตนเองตัดสินใจยกปืนคู่กายที่เป็นมรดกจากพ่อ ส่องลงไปที่ร่างของทิดมนที่ยื่นมือและร้องขอความช่วยเหลืออยู่ด้านล่าง สับไกโป้งเสียงปืนดังสนั่นกระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของทิดมนอย่างแม่นยำจนหงายหลังผึ่งล้มตึงลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นบัดนี้ร่างที่เห็นว่าเป็นทิดมนตั้งแต่แรกกลับกลายเป็นเสือลายพาดกรนอนดิ้นกระเสือกกระสนตะเกียกตะกายเพื่อจะหนีเอาชีวิตรอดก่อนที่มันจะขาดใจตายคาที่ครู่เดียวก็ได้ยินเสียงทิดมนร้องเรียกพร้อมกับลากเอาร่างหมูป่าโผล่ออกมาจากความมืดเห็นทิดมนถือปืนอยู่ในมือก็ดีใจว่านั่นเป็นทิดมนจริงๆไม่ใช่เสือสมิงแปลงกายมาเพราะหากเป็นเสือสมิงมันไม่สามารถที่จะหยิบจับอะไรติดมือมาได้ซึ่งข้อนี้ทิดมนเองก็จดจำมาจากคำพูดของปู่ย่าตายายถึงได้ตัดสินใจยกปืนยิงเข้าใส่ร่างของนัดดาวตอนที่เดินเยื้องย่างแผ่วเบาเข้าไปหานั่นว่านั่นมันเป็นลักษณะของเสือที่เตรียมจ้องจะตะครุบเหยื่อเมื่อทิดมนลากเอาร่างหมูป่าเขี้ยวงงมาไว้ที่ใต้นั่งห้างเคียงคู่กับไอ้ลายเสือสมิงนั่นแล้วก็รีบปีนกลับขึ้นไปพักผ่อนบนนั่งห้างรุ่งเช้าทั้งสองรีบปีนลงมาช่วยกันทำพิธีสะกดวิญญาณร้ายของเสือสมิงตามที่ได้เรียนรู้และสืบต่อๆกันมาก่อนที่จะช่วยกันถลกเอาหนังเสือสมิงออกมาทั้งตัวส่วนที่เหลือนั่นก็ปล่อยเอาไว้ให้เป็นอาหารของสัตว์ป่าอื่นๆต่อไปแล้วก็ม้วนเอาหนังเสือสมิงนั่นมาติดกับคานไม้ช่วยกันหามเอาร่างของหมูป่าออกไปเมื่อกลับไปถึงหมู่บ้านถึงได้รู้ว่ามีพรานเจอกับไอ้ลายเสือสมิงนั่นก่อนแล้วจังหวะที่กำลังจะยิงหมูป่าแต่โชคดีที่เอาตัวเองรอดตายจากเสือกลับมาได้พ่อแม่ของทั้งสองช่วยกันชำแหละหมูป่าแบ่งสรรปันส่วนกันเก็บเอาไว้กินที่เหลือก็ช่วยกันลมควันและย่างรวมทั้งตากแห้งเพื่อเตรียมเอาไปขายในตัวเมืองพร้อมกับหนังเสือสมิงรวมทั้งเขี้ยวของหมูป่าที่สวยงามยาวงงเกือบคืบทำให้สองผัวเมียหนุ่มสาวได้เงินมามากโขก็เลยพากันหยุดเข้าป่าล่าสัตว์ไปเกือบเดือนเพื่อพักผ่อนเตรียมพร้อมที่จะเข้าป่าล่าสัตว์อีกครั้งชีวิตก็ดำเนินแบบนั้นไปเรื่อยๆมีพลาดท่าเสียทีพบเจอกับอันตรายบ้างแต่ก็ไม่เคยเสียท่าจนบาดเจ็บจนทั้งสองนั้นมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองมาจนถึงทุกวันนี้